สวัสดีค่ะ ชาว Sarolux Club ครับรวมพลคนหน้าตาสวยใส กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ พร้อมกับสาระดีๆ และเรื่องราวดีๆ ที่จะมานำเสนอให้กับท่านสมาชิกได้รับทราบกัน วันนี้ทาง Sarolux Club มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำให้ท่านรับทราบกันก็คือตัวนี้ค่ะ Sarolux Skin White ตัวนี้เป็นซีรั่มเนื้อใสบางเบา แล้วก็ปราศจากน้ำหอมนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวฝ้ากระใบหน้าหมองคล้ำนะคะ เพราะตัวนี้จะอุดมไปด้วยสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ซึ่งสมุนไพรธรรมชาติตัวนี้ก็คือสมุนไพร Sarolux นั่นเอง คุณสมบัติของสมุนไพรตัวนี้ก็คือช่วยในการขับขจัดแล้วก็เสริมสร้างนะคะ ขับสิ่งสกปรกนะคะ จากมลภาวะต่างๆ พวกความมันสิวฝ้าอุดตันให้เรานะคะ พร้อมขจัดปัญหา สิวฝ้ากระใบหน้าหมองคล้ำทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสว่างและกระจ่างใสขึ้นนะคะ อีกสำคัญก็นึงก็คือตัวนี้ก็คือมีตัวที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวโดยสมุนไพร Sarolux เนี่ยก็จะไม่ต้องกังวลใจไปว่าจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยบางลงไปนะคะ พร้อมทั้งตัวนี้นะคะยังจะช่วยให้ผิวหน้าของเราผ่องอ่อนเยาว์และเป็นธรรมชาติแล้ว ก็ทำให้ไม่เกิดอาการระคายเคืองด้วยนะคะ เพราะตัวนี้มีสารสกัดจากชาโมไมล์นะคะ ตัวนี้จะช่วยในการป้องกันการอักเสบของผิวนะคะ ช่วยลด อาการระคายเคืองและอาการแพ้ต่างๆนะคะ ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มดูอ่อนเยาว์กว่าวัยได้ดีเลยทีเดียวนะคะ วิธีการใช้ก็คือหลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าของเราแล้วนะคะ เช้าเย็นเราก็ใช้สมุนไพร Sarolux ตัวนี้แต้มห้าจุด แล้วก็ทาเบาๆรอบบริเวณผิวหน้าของเรา แค่นี้ก็ทำให้ผิวหน้าของเราสว่างกระจ่างใสได้แล้วล่ะค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ทาง Sarolux Club ก็มีข่าวสารจะมาแจ้งให้ท่านสมาชิกได้รับทราบกัน ก็คือทาง Sarolux Club นะคะได้ทำนะคะ gift set ต้อนรับเทศกาลวันแม่นะคะ ก็คือ gift set รักผิวแม่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เราทำมาด้วยกันสองชุดนะคะ นี่คือชุดที่หนึ่งก็คือชุดตัวโพลาน่าก็คือชุดทองคำนั่นเองนะคะ ตัวที่สองก็คือตัว กินเสงครีมนะคะ ที่จะช่วยในการเพิ่มความเปล่งปลั่ง ให้กับผิวพรรณของคุณแม่ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจรายละเอียดก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือ Facebook ของเราก็ได้นะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ เราก็จะมาพร้อมกับเคล็ดลับดีๆ และผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะมาแนะนำให้กับ ท่านสมาชิกได้รับทราบอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ